ฉันว่าฉันเลือกผู้ชายดีแล้วนะ แต่ฉันก็พลาด มีพวกผู้ชายเนี่ย มันชอบว่าผู้หญิงตอ แต่ตัวพวกมันตอ กว่า ที่ก่อนคบกันนะทนุถนอมเรา ทำอย่างกับเราเป็นเพชร แต่พอได้เราแล้วเนี่ยก็เขี่ยทิ้ง เขี่ยเหมือนเขี่ยเขี้ยวจากซอกรองเท้ามันอะไร แกเชื่อฉันนะเคลียร์ แกจงอยู่รักษาความสาวของแกไปจนตาย เพราะในโลกเนี่ยไม่มีผู้ชายดีๆเหลืออยู่แล้วมีแต่เลวชาติอย่างไอ้สะดมทั้งนั้นน่ะ
แต่ก็อาจจะมีผู้ชายดีๆเหลืออยู่บ้างนะคะ ไม่งั้นผู้หญิงคงร้องไห้ทั้งโลกไปแล้ว
เขาอาจจะร้องแต่ไม่ได้ร้องให้แกเห็นก็ได้